สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนโก้ไปแล้วครับ โอ้พี่น้องบริมาสองสามหมื่นน้ำขึ้นหลายยังตายพี่น้องมึงด้วยคุณนะ คุณเนาะ น้ำขึ้นหลายน้ำขึ้นหลายพี่น้อง คนว่าขึ้นเร็วสั่นครับ โอ้บ่าวดอนบริมาสองสามหมื่นพี่น้องขึ้น ขึ้นครับว่าคนท่วมแล้วนั่นแล้วครับ น้ำมาขึ้นไว้แท้น้ำนะ นะท่วมหมดแล้วครับ อีกบ่โดนพี่น้องเสียงบ่าวดอนครับ ไม่หลายๆพี่น้องอยู่ไหลอยู่กลางน้ำครับไม่ครับ ไม่ไหลอยู่กลางแม่น้ำครับ น้ำขึ้นไว้พี่น้อง มีคนไปมองอยู่พี่น้องมีคนไปมองอยู่ เขาเจ้าได้อยู่ที่พี่น้องมื้อนี้ ได้รอบละโตสองตัวอยู่ บางคนก็ได้หาตัวพี่น้อง หน้านี่ก็หน้า น้ำไหลแล้วครับป่าก็เริ่มห่างแล้วพี่น้อง ป่าหมู่ป่ายังก็เริ่มห่างแล้วครับเริ่มบ่มีแล้วครับ สิมีแต่ ป่ามาเดียวๆรอบละโตสองโตแล้วครับ ย่ำนี้ครับตลอดครับทุกปีครับ ถึงเวลานี้ย่ำนี้ เดือนนี้ก็ปลาก็เริ่มหน่อยลงครับ คุณแล้วครับทา ใกล้เข้าหน้าหนาวคุณแล้วพี่น้อง เดือน สิบเอ็ดสิบสองครับปลาถึงสิมาหลายครับ นี่บาดอนว่าจะมองเก่าเส้นไปพี่น้อง มองเก่าเส้น มองเก่าเส้นสองสั้นครับสิบแปดกับเก้า สิบแปดกับสิบแปดเส้นกับเก้าเส้นครับอยู่หัวเหือบาวดอนครับ บ่ได้มาหลายมือพี่น้องจักสิเป็นจังได ตื่นน้ำคือกันบ่าวดอนก็ได้ไม่เห็นน้ำละคือสิไหลแห้ง นั่นครับ เอาพี่น้องเขามาลุ้นน้ำบ่าวดอนเลยครับมันบ่าวดอนสาวกันเหือครับ ว่าน้ำหลายๆสี่สิบมันบ่ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นครับ ไปพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น โอ้น้ำไหลน้ำไหลพี่น้องน้ำไหลแห้ง มันหมานเด้อ น้ำแห้งพี่น้องน้ำขึ้นไหลน้ำขึ้นไหล ลมก็แห้ง หมานเด้อ บ่ได้มาหลายมือเป็นน้อยๆนะ โอ้หนักหนักหนัก หนักหลายพี่น้องหนัก มีป่าว่าน้ำหลายเสีย ผมว่านอ โอ้หนักอะ โอ้พี่น้องได้แล้วได้แล้ว ของไงของไงของไง ตัวแรกตัวแรกแค่มัน ว้า โอ้หนักวะ หนักพี่น้องน้ำไหลหนักยังไง หนักหนักหนัก ได้บ่อยู่บ่ โตบ่ โอ้หนักเนี่ย หนักพี่น้องหนักหนักหนัก โอ้ หนักเนี่ย ถือยังวะ เออหนักเนี่ย ถือยังคือหนักเนี่ย โอ้ ยังบ่เนี่ย โตบ่ โอ้หนักพี่น้องหนักหนักหนัก อืม เดี๋ยวนี้ ให้ตัวเดียวพี่น้อง ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง กูนะแปดโล อันนี้มองเก้าเส้นเหรอพี่น้อง ไอ้ตัวใหญ่ แต่ว่าหาทางออกยังไม่ได้อยู่ เดี๋ยวปลดก่อนครับ โอ้ พอได้มามองหลายมือพี่น้องเอ้ย ข้าไปเก็บแต่เห็ด เดี๋ยวก็เก็บเห็ดละโงกเดี๋ยวก็เก็บเห็ดปวกครับ มันมีเวลาพอลงน้ำ มาเบิ่งน้ำขึ้นหลายพี่น้องน้ำ พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นก็ไหลมองครับ โอ้เห็ดไอ้ปวดได้เนี่ย พอจากตาเนี่ยนะ อือ สีตาหนึ่งแล้วพี่น้อง ปวดยากไรอ่ะ โอ้เลือดออกเลย อืม ได้ยกพี่น้องตัวนี้ร้อยกว่าบาทครับ โลกลัวโลก ประมาณโลขีดหนึ่งแหละพี่น้องโลหนึ่งโลสองนะครับนี่ อืม ห่วยปวดยากแค่ โอ้ขาดอีกแล้ว เฮ้ยพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ อ๋อถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องได้เงินประมาณร้อยกว่าบาทครับนี่ครับตัวนี้ โอ้ แห้งแท้ ที่จะปลายาง ผมชื่อว่าปลายางอิลิ เรียบร้อย โอ้รถ เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งรอบต่อไปครับ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยครับเอาคลิปนี้ไว้สำหรับแหละครับสวัสดีครับ ไปครับ